ครับไกด์ล้านนาครับผมอยู่ที่ร้านสมุทรสาครเย็นตาโฟนะครับ เขาขึ้นป้ายว่าเย็นตาโฟอร่อยที่สุดในโลกนะครับ เรามาสั่งเย็นตาโฟกันร้านนี้ครับร้านอยู่ที่แม่ริมนะครับผม ฝั่งขาเข้าตัวเมืองเชียงใหม่ครับวิ่งจากแม่ริม แล้วก็นี่เป็น เล็กโฟนะครับเส้นเล็กเย็นตาโฟ ก็จะมีนี่ครับเสิร์ฟมาเกี๊ยวนะครับมีเต้าหู้ อันนี้น่าจะเป็น หนังหมูนะครับ มีเลือด แล้วก็มีลูกชิ้นด้วยครับลูกชิ้นปลา ก็มีนี่ครับ แฮกึนแล้วก็ปลาหมึกกรอบครับแล้วก็ ผักบุ้งครับ ก็เราต้องชิมก่อนครับ ลองชิมน้ำซุปดู ตอนที่ยังไม่ปรุงนะครับ ครับหน้าตาน้ำซุปเย็นตาโฟครับ อร่อยครับใช้ได้ครับ น้ำซุปจะหวานหวานแล้วก็ มีเผ็ดนิดๆนะครับ ถ้าปรุงน้ำส้มเข้าไปหน่อยนี่น่าจะลงตัวเลย ครับนี่เป็นร้านเย็นตาโฟ สมุทรสาครเย็นตาโฟครับที่แม่ริมครับถ้าผ่านมาทางแม่ริมก็ แนะนำให้แวะชิมครับ